เหล็กตรงนี้เราจะใช้เหล็กนอกก็คือสี่คูณสี่ สองต้นนะครับแล้วก็เหล็กนิ้วห้าอ่าห้า ห้าเส้นนะครับก็คือใช้นิ้วคูณนิ้วข้างในนะตรงนี้ก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะใช้โครงหลังคาด้วยเหล็กแปรคู่เหมือนเดิมเลยจะใช้แปรนิ้วคูณนิ้ววิ่งคู่นะครับในส่วนนี้นะครับมีระยะห่างประมาณสักห้าเซนแล้วก็ระยะห่างระหว่างชุดอยู่ที่ประมาณไม่เกินหกสิบเซนนะครับโดยประมาณนะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าระยะเสาตรงนี้กับด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะมีระยะห่างกันอ่าไม่มากจนเกินไปนะครับเพื่อที่จะให้โครงตรงนี้นะครับไม่เกิดการตกท้องช้างหรือแอ่นตัวนะฮะ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านวิลาจิโอปิ่นเกล้าศาลายาหลังนี้เลย ต้องบอกนะครับว่าหมู่บ้านวิลาจิโอปิ่นเกล้าศาลายานะครับหลังนี้นะครับเราทำสองหลังพร้อมๆกันเลยคุณผู้ชมจะเป็นหลังนี้แล้วก็หลังนี้นะครับสองหลังพร้อมๆกันเลยเป็นการต่อเติมนะครับหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านนะซึ่งสองหลังเนี้ยนะครับท่านเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของเดียวกันแล้วก็สามารถเดินทะลุด้วยกันได้นะครับท่านก็เลยจ้างเรานะครับทำสองหลังคู่กันเลยนะต้องบอกว่าทั้งสองหลังตรงนี้นะครับผมขอแบ่งแยกเป็นหลังคาหน้าบ้านชุดหนึ่งนะครับแล้วก็อีกคลิปหนึ่งจะเป็นหลังคาข้างตัวบ้านซึ่งหลังคาข้างตัวบ้านเนี่ยพิเศษกว่าหน้าบ้านก็คือใช้ C Channel ของ เอส ซี จี ใครรู้จัก C Channel ไหมจะเป็นคล้ายๆวัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์จะเอามาทำคล้ายๆแบบหน้าเหล็กที่เป็นเหล็ก H-beam I-beam นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูในคลิปต่อไปต้องบอกงี้นะครับว่าด้วยหลังคานะครับที่เราทำหน้าบ้านเนี่ยสองหลังคู่กันแบบนี้นะครับในส่วนนี้นะครับก็เป็นหลังคาโครงใหญ่แล้วก็เราคิดตารางเมตรก็คืออันนี้คือหนึ่งชุดแล้วก็อันนี้คือหนึ่งชุดนะครับต้องบอกว่าในแต่ละชุดเนี่ยเราทำโครงสร้างไม่เหมือนกันนะครับซึ่งในส่วนนี้จะเป็นหลังคาลักษณะโรงจอดรถก็คือเป็นจอดรถหน้าบ้านแบบเต็มๆเลยคุณผู้ชมเป็นไวนิลท้องเรียบนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นไวนิลท้องเรียบเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นลักษณะตัว L แล้วก็จะมีหลังคาตรง terrace ในส่วนของหน้าบ้านด้วยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าโครงการวิลาจิโอปิ่นเกล้าศาลายานะครับต้องบอกว่าเส้นจงถนอมเนี่ยนะครับเป็นศูนย์รวมหมู่บ้านเลยไม่ว่าจะเป็นวิลาจิโอหมู่บ้านเพชรคณาซิริหมู่บ้านไม้อิงทานหมู่บ้านอินิซิโออะไรประมาณนี้ครับทั้งหมดเนี่ยเราทำมาทุกโครงการแล้วในเส้นนี้นะครับก็ถ้ายังไงก็ลองไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับใครอยู่บ้านแถวนี้ก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านผมด้วยนะครับผมก็อยู่แถวนี้เหมือนกันนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับงานหลังคาเริ่มตั้งแต่หลังนี้ก่อนนะครับหลังนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะหลังคาที่ยื่นออกมาจากโรงรถเดิมนะซึ่งโรงรถเดิมตรงนี้นะครับอ่าจะเป็นในส่วนของตัวบ้านที่เขามีให้อยู่แล้วคุณผู้ชมนะในส่วนนี้เขาจะมีโถงจอดรถให้อยู่แล้วนะแต่ว่าโถงจอดรถอันนี้นะครับเป็นของโครงการนะครับแต่ส่วนที่ยื่นมาตรงนี้จะเป็นหลังคาลักษณะใช้แขนค้ำในการที่จะทำตัวหลังคายื่นออกมานะครับในส่วนนี้ยื่นออกมาประมาณสักเมตรยี่สิบโดยประมาณนะแล้วก็ยาวมาถึงเต็มหน้าเขาเลยนะครับประมาณสักหกเมตรตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้เราจะไม่ได้ใช้เสาในการตั้งนะครับแต่เราจะใช้แขนค้ำในการยึดนะต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าโครงหลังคาอันนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวของเขาเองเลยก็คือยืนด้วยตัวเองนะครับไม่ได้ มีส่วนพ่วงกับหลังคาในชุดนู้นนะครับและต่อมานะครับหลังคาด้านหลังของผมตรงนี้นะครับเป็นหลังคาไวนิลนะซึ่งจะเป็นลักษณะของเป็นโครงแยกออกจากแขนค้ำนะครับตรงนี้ก็จะยืนด้วยตัวของเขาเองนะซึ่งในตัวตรงนี้นะครับจะมีเสาเดี่ยวนะครับในการที่จะตั้งอยู่นะครับเพื่อที่จะแยกกับตัวบ้านนะครับสองจุดตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะจะมีสองจุดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นลักษณะเสาแผงนะครับซึ่งเสาแผงอันนี้ก็จะเป็นเสาแผงขนาดใหญ่นะครับดูเต็มนะซึ่งเหล็กตรงนี้เราจะใช้เหล็กนอกก็คือสี่คูณสี่ สองต้นนะครับแล้วก็เหล็กนิ้วห้าอ่าห้า ห้าเส้นนะครับก็คือใช้นิ้วคูณนิ้วข้างในนะตรงนี้ก็จะค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็เอาไว้โชว์ด้วยนะครับจะเป็นแผงใหญ่เอาไว้โชว์ใครผ่านไปผ่านมาก็จะดูแบบอ่ามันดูเต็มอ่ะเนาะเป็นเสาถักเขาเรียกว่าโครงถักอย่างเงี้ยครับเป็นโครงถักก็จะดูสวยงามนะครับประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับด้านบนเนี่ยเราใช้เป็นหลังคาไวนิลเนาะอย่างที่ผมเรียนได้ทราบนะครับซึ่งจะเป็นท้องเรียบสีขาวเลยนะครับก็จะต่อกันเป็นกิฟนะครับเป็นจอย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 ต่อกันไป นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะใช้โครงหลังคาด้วยเหล็กแปรคู่เหมือนเดิมเลยจะใช้แปรนิ้วคูณนิ้ววิ่งคู่นะครับวิ่งคู่ระยะห่างระหว่างคู่ก็ต้องบอกว่าในส่วนนี้นะครับมีระยะห่างประมาณสักห้าเซนแล้วก็ระยะห่างระหว่างชุดอยู่ที่ประมาณไม่เกินหกสิบเซนนะครับโดยประมาณนะแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับเราใช้รางน้ำนะครับแต่เป็นรางน้ำสเตนเลสนะครับอันนี้คือทาสีดำด้านเรียบร้อยแล้วรางน้ำสเตนเลสอันนี้ก็คือหน้ากว้างแปดนิ้วคุณผู้ชมแปดนิ้วด้วยกันนะครับจะเป็นหน้ากว้างขนาดใหญ่เลยนะครับ มีคนถามนะครับว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยโครงหลังคาเนี้ยนะครับมีความแตกต่างจากโครงหลังคาหลังนู้นไหมต้องบอกว่าลักษณะโครงเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ส่วนที่แตกต่างในคลิปต่อไปที่ผมจะพาไปดูก็คือตรงนี้คุณผู้ชมนี่เลย อันนี้คือเหล็ก C Channel นะซึ่งเหล็ก C Channel ตรงนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันไม่ใช่เหล็กมันคือไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับมันคือวัสดุที่เอาไว้มาหลอกว่าเป็นเหล็กแต่มันไม่ใช่เหล็กนะครับในส่วนนี้ก็ให้ความ modern นะครับให้คล้ายๆกับเหล็ก H-beam I-beam นะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาไปดูนะครับใครที่ติดตามผมมาเรื่อยๆนะครับต้องบอกว่าลักษณะโครงหลังคาเนี่ยคุณคงรู้หมดแล้วแหละนะครับก็คือไม่ต้องลง detail อะไรเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างคลิปนี้นะครับก็เปรียบเสมือนว่าเราได้มาเยี่ยมชมบ้านลูกค้าแล้วก็ได้มาทบทวนงานของเราว่าถูกต้องตามสเปคหรือเปล่านะครับตามผลงานที่ได้ลงไว้ประมาณสักต้องบอกว่าตอนนี้แปดร้อยกว่าคลิปแล้วนะนะครับมันเหมือนตามที่ลงไว้หรือเปล่านะครับเวลาผ่านไปหลายๆปีเนี่ยผลงานมีการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาไปบ้างหรือเปล่าก็ลองติดตามผ่านวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มายืนอยู่ที่ตัวบ้านอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมตัวบ้านนะครับกับหลังคานะอันนี้ก็มีความตัดกันอยู่พอสมควรเลยคุณผู้ชมเพราะว่าหลังคาเนี่ยจะเด่นกว่าเพื่อนเลยหลังคาจะใช้เหล็กสีดำด้านนะครับแต่ตัวบ้านก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบพาสเทลนะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบแล้วกันผมเคยไปรีวิวนะครับถ้าเจ้าของบ้านบางคนเนี่ยเขาเลือกสีโครงหลังคาเนาะให้สีเข้ากับตัวบ้านก็สามารถ custom design เลือกได้นะครับว่าจะเอาสีเหมือนกับตัวบ้านยังไงนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเราใช้แบบเดิมเลยนะครับเราจะใช้ เหล็กหกบนเหล็กสี่ล่างนะครับตีกรอบรอบด้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างๆตรงนี้เราก็ตีกรอบเหมือนกันคุณผู้ชมนี่เราก็ทำการตีกรอบเหมือนกันตีรอบด้านเลยชนกับตัวบ้านด้านในสุดนู่นเลยนะฮะก็ตรงนี้เป็นโครงที่แยกส่วนนะครับจากตัวบ้านนะครับอย่างชัดเจนนะครับแยกส่วนยังไงนู่นด้านหลังจะมีเหล็กเสาค้ำยันอยู่เห็นไหมนะเหล็กเสาค้ำยันก็คือจะใช้สี่คูณสี่นะครับในการค้ำยันไว้ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นต่อมาก็คือจะเป็นโครงหลังคาที่เป็นโครงหลังคาลักษณะแบบเดียวกันกับหลังแรกเลยนะเราจะใช้เหล็กแปเหมือนกันเลยก็คือนิ้วคูณนิ้วนะครับระยะห่างระหว่างช่องไฟก็เหมือนเดิมนะครับไม่เกินโดยประมาณสักห้าเซนแล้วกันแล้วก็ระยะห่างระหว่างชุดไม่เกินหกสิบเซนโดยประมาณนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเป็นโครงค่อนข้างยาวคุณผู้ชมจะยาวเนี่ยความลึกของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดเมตรถึงแปดเมตรได้นะครับซึ่งโครงที่ยาวๆแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะตกท้องช้างมีโอกาสที่หลังคาจะแอ่นพอสมควรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้เราจะต้องมีการตั้งเสานะครับในการที่จะให้ระยะห่างระหว่างเสาค้ำยันเนี่ยต้นนี้นะครับกับต้นหน้านะครับที่เป็นคู่กันตรงนี้นะครับให้มีระยะห่างเนี่ยอยู่ที่ระดับที่จะไม่ทำให้กระทบกระเทือนต่อตัวโครงหลังคาตรงนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับว่าระยะเสาตรงนี้กับด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะมีระยะห่างกันไม่มากจนเกินไปนะครับเพื่อที่จะให้โครงตรงนี้นะครับไม่เกิดการตกท้องช้างหรือแอ่นตัวนะฮะและด้านในตรงนี้นะครับเราก็จะใช้เหล็กอาเสนะครับในการที่จะวิ่งรอบเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะต้องบอกนะครับว่าหลังคาทั้งสองหลังนี้นะครับเราทำการส่งงานไปแล้วเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับในส่วนนี้เราเพิ่งเข้ามาถ่ายคลิปนะครับในการที่ส่งงานไปเนี่ยคุณดูได้เลยนะครับว่า สามถึงสี่ เดือนผ่านไปนะครับโครงหลังคาของเรานะครับด้วยสีนะครับด้วยคุณภาพเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมเลยยังไม่มีการแอ่นตัวยังไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็ตอนที่เข้ามาตอนแรกเนี่ยผมได้พบกับท่านเจ้าของบ้านด้วยนะท่านเจ้าของบ้านก็บอกว่าในส่วนนี้ยังไม่มีน้ำรั่วเลยนะครับเราก็ทำการซีลหลังคาไว้เป็นอย่างดีเลยผมก็เลยบอกไปว่าถ้ามีน้ำรั่วหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยตรงนี้เรารับประกันให้อีกหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับสามารถดูแลงานได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นหลังนู้นหลังนี้นะครับดูแลได้หมดเลยหนึ่งปีเต็มๆนะก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่เป็นลูกค้าเราแล้วทำเสร็จแล้วนะครับก็สามารถ add ไลน์ไปที่ แอท เอส ที แคร์ ได้เลยเราดูแลหลังการขายอีกหนึ่งปีเต็มแจ้งซ่อมนะครับแจ้งปัญหาผ่านตรงนั้นได้เลยเราจะมีแผนกอีกแผนกหนึ่งเนี่ยเป็นแผนกที่ดูแลคอยให้บริการ service ลูกค้าหลังการขายทุกคนนะครับตรงนี้เราพยายามทำให้เกิดคุณภาพแล้วก็ต้องบอกว่าใครทำกับเราเนี่ยบริษัทเราไม่ได้ทำเสร็จแล้วปิดตัวนะเราอยู่กันไปอีกนานอย่างแน่นอนเลยดังนั้นเนี่ยเราพยายามรักษาคุณภาพให้กับทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าในส่วนสุดท้ายนะครับที่จะอธิบายก็คือลักษณะของไฟดาวไลท์นะครับไฟดาวไลท์ตรงนี้นะจะมีทั้งหมดตามระยะที่ผมได้ได้แนะนำไปหลายๆหลังก็คือระยะห่างระหว่างโคมไฟเนี่ยผมไม่อยากให้มันเกินสองเมตรโดยประมาณนะสองเมตรบวกลบนิดหน่อยแล้วกันนะครับดังนั้นเนี่ยไฟดาวไลท์ลักษณะการทำงานของเขาคือส่องไฟลงตรงๆไม่ได้แบบกระจายแสงเหมือนซาลาเปานะครับถ้าเป็นไฟซาลาเปาเนี่ยติดแล้วมันจะก็จะแสงก็จะกระจายออกเป็นวงกว้างใช่ไหมแต่ดาวไลท์ก็คือส่องตรงๆดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้ฟุ้งพอไม่ได้ฟุ้งเสร็จเนี่ยถ้าเราติดห่างจนเกินไปเนี่ยทำให้ไฟเนี่ยมันไม่สว่างดังนั้นเนี่ยระยะประมาณนี้กำลังสวยเลยนะครับอย่างหลังเนี้ยนะครับก็จะติดทั้งหมดอ่าเก้า จุดนะครับเก้าดวงนะครับในส่วนของความยาวตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่าหลังคาเนี่ยประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับก็ระยะห่างหารสามพอดี แล้วก็ความกว้างก็ประมาณสัก หกถึงเจ็ด เมตร ก็หารสามลงตัวพอดี ซึ่งในส่วนทั้งหมดเนี่ยเราจะติดกับตัวจันทันคุณผู้ชมมาดูได้เลยนี่เห็นไหมจันทันเราจะแบ่งระยะพอดีเป๊ะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยในการติดโคมไฟเนี่ยระยะจันทันเนี่ยจะเป็นตัวแบ่งแล้วนะครับในการติดตั้ง ถ้าเราหารจันทันผิดนะครับจะทำให้โคมไฟเนี่ยมันก็ไม่ balance ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยความ balance จะอยู่ที่เส้นจันทันจันทันก็คือเหล็กอันนี้นะครับเหล็กจันทันนะดังนั้นในการหารช่องไฟต่างๆนะครับจะต้องหารให้มันลงตัวนะครับถ้าผิดจันทันไฟก็ผิดมันก็จะเบี้ยวไปกันหมดเลยนะครับแต่ถ้าถูกตั้งแต่แรกทุกอย่างก็ถูกหมดนะครับตรงนี้คือ detail และรายละเอียดในการเก็บงานและในการที่จะส่งงานให้กับลูกค้านะครับอย่างหลังนู้นก็เช่นเดียวกันนะฮะเราก็จะใช้ตัวที่ติดตั้งนะครับเป็นตัวอ่าเป็นเหล็กจันทันแล้วกันนะครับในการติดตั้งก็จะมีหารสามพอดีตรงนี้ไฟกล่องสามจุดพอดีเป๊ะเลยนะครับเป็นสไตล์ loft นะครับในส่วนของท่อไฟเราก็ใช้ท่อกลมขาวแล้วก็ตีกิฟก้ามปูนะมันก็จะให้แบบดิบๆ loft ๆเดินแบบเขาเรียกว่าอะไรครับโชว์ท่อนะฮะเราต้องบอกว่าก้ามปูแบบนี้มันจะแข็งแรงกว่ารางไฟที่เป็นหลังเต่าหลังเต่าเนี่ยที่เป็นกาวสองหน้าเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดทนนานนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำให้ติดตีกิฟก้ามปูแบบนี้จะแข็งแรงกว่านะครับมีหลายคนถามมันเข้ามานะครับว่าด้วยความร้อนนะครับแดดด้านนอกคุณผู้ชมดูได้เลยแดดแรงมากนะฮะแต่ว่าพอมาด้านในนะครับความแตกต่างเห็นได้ชัดเลยคุณผู้ชมนะครับเมื่อกี้พี่เจ้าของบ้านเขาก็บอกมาให้ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับช่วยลดอุณหภูมิได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับหลังคาไวนิลนะอย่างตรงเนี้ยคุณเห็นได้ชัดเลยนะครับเมื่อยืนตรงเนี้ยแดดอะร่มก็จริงนะครับแต่ว่าตรงแผ่นของหลังคาเนี่ยนะครับมันไม่ได้นำพาความร้อนเหมือนเมทัลชีทนะดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยแนะนำนะครับสำหรับแผ่นไวนิลถ้าใครอยากจะโชว์โครงแล้วก็ไม่อยากใส่ฉนวนนะครับก็เป็นแผ่นไวนิลได้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะติดตั้งเป็นเมทัลชีทเพื่อลดต้นทุนก็แนะนำเป็นเมทัลชีทฉนวน พี ยู นะครับฝากไว้ท้ายคลิปประมาณนี้แล้วกันถ้าใครอยากต่อเติมนะครับ add ไลน์ได้เลย ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับฝากไว้นะครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ